เมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ที่ห้องแถลงข่าวเมนมีเดียเซ็นเตอร์ประเทศกาตาร์ ฝ่ายจัดการแข่งขันสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ได้จัดการแถลงข่าวความพร้อมในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นัดแรกกลุ่ม F ระหว่าง ทีมชาติไทยกับทีมชาติคีร์กิสถาน การแถลงข่าวครั้งนี้มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนและธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยเป็นตัวแทนเข้าร่วมงานแถลงข่าว อิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยกล่าวว่า หลังจากที่ได้ซ้อมที่ไทยในระยะสั้นๆจากนั้นก็เดินทางมาซ้อมที่กาตาร์นักฟุตบอลในทีมมีความมุ่งมั่นที่ดี มีสภาพจิตใจที่พร้อมสำหรับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ นักเตะไทยนั้นถือว่ามีความสามารถเฉพาะตัวที่สูง และสิ่งที่เขาต้องการจากทีมชุดนี้ก็คืออยากให้ทุกคนเล่นทุ่มเทเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่ได้เห็นในนัดที่เวียดนามเจอกับญี่ปุ่น ไทยก็เป็นทีมอาเซียนเหมือนกันอยากให้เล่นแบบเวียดนามไม่ยอมแพ้และมีความเป็นนักสู้ตลอดทั้งเกมการแข่งขัน และแน่นอนว่าการไม่มีทั้งธีรศิลป์แดงดาและชนาธิปสรงกระสินธ์ เป็นนักเตะที่สำคัญสำหรับทีมทั้งคู่เสียดายที่ไม่มีโอกาสมาร่วมทีม แต่เราก็ยังมีผู้เล่นที่ดีอย่างธีราทรอยู่รวมถึงหลายคนในทีมเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายของทีมและทำผลงานได้ดี เรายังไม่เคยเล่นกับทีมในชาติตะวันออกกลางมาก่อนแน่นอนว่า ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มก็คือซาอุดิอาระเบีย เรามีอันดับโลกที่ต่ำสุด แต่โอกาสมันเป็นไปได้ ถ้าเราร่วมใจกันในการแข่งขันก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้เช่นกัน จากเกมที่เจอญี่ปุ่นในการอุ่นเครื่องเป็นการเตรียมทีมที่สั้นมากแต่ก็ได้เห็นว่าระดับต่างกันแค่ไหนในการเล่น เราจะเอามาปรับปรุงและพยายามแก้ไขอ่านเกมเพื่อพัฒนาไปทีละลำดับ ส่วนทางด้านธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมกล่าวว่า เรามีการเตรียมพร้อมที่ดีที่สุดทุกคนตั้งใจเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจที่จะลงเล่นในรายการนี้ เรื่อง ความแตกต่างของเวลา เท่าที่ดูทุกคนไม่มีปัญหาอะไรแล้วสามารถปรับตัวได้ดีพร้อมที่จะสนุกกับฟุตบอลในสนาม เรามุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม ผลักดันซึ่งกันและกันมีสปิริตทีมที่ดี เป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่มาถึงกาตาร์แล้วและจะไปถึงเป้าหมายที่คาดหวังไว้ในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างแน่นอน สำหรับคีร์กิสถานมีผู้เล่นที่มีความเร็วปีกซ้ายและกองหน้าทางทีมงานของเราก็เก็บข้อมูลมาแล้ว แต่เราเองก็ได้โฟกัสทีมของเรามากกว่า การเล่นในสไตล์ของเราทำเกมให้เป็นของเราให้ได้เชื่อมั่นว่าทีมเราจะเก็บสามแต้มได้ในเกมแรกแน่นอน ถึงเวลาแล้วที่ต้องพิสูจน์อะไรบางอย่าง เราได้โค้ชระดับเอเชียอย่างอิชิอิมาด้วย เราพร้อมจะต่อสู้ในระดับเอเชียทั้ง ยี่สิบหก คน พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ และพร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้แล้ว นะครับ ทั้งนี้นะครับทีมชาติไทยเราจะพบกับทีมชาติคีร์กิสถาน ณ สนามอับดุล ลาบินคอคาลิฟาสเตเดียม ในวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือวันนี้นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ทำการถ่ายทอดโดยช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ผมเองวันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ว่าคืนนี้เนี่ยจะได้ชมการแข่งขันฟุตบอล แมตช์แรกนะครับของทีมชาติไทยที่จะเจอกับคีร์กิสถาน ก็คิดว่าแฟนฟุตบอลหลายๆท่านนะครับที่ติดตามทัวร์นาเมนต์นี้มาก็คงตื่นเต้นเช่นเดียวกับผม มีความแตกต่างเยอะครับในทัวร์นาเมนต์นี้เพราะว่า มาตรฐานในการแข่งขัน นะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยหลังจากที่จีนนะครับไม่สามารถเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันได้นะครับด้วยเหตุผลหลายประการทำให้กาตาร์นะครับได้รับหน้าเสือในการจัดแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งกาตาร์เองก็เคยเป็นเจ้าภาพ ฟุตบอลโลกนะครับในครั้งล่าสุด ทำให้มีความพร้อมมากทั้งด้านสนาม ทั้งด้านทุกสิ่งทุกอย่าง ห้องแถลงข่าว สนามฝึกซ้อม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมาตรฐานโลกทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้แต่การถ่ายทอดสดมุมกล้อง และจำนวนผู้ชมที่เข้ามาชมในแต่ละแมตช์ในทัวร์นาเมนต์นี้มีปริมาณที่พอสมควร หลังจาก ที่ผ่านมาเราจะสังเกตว่าเมื่อมีการแข่งขันฟุตบอลในย่านตะวันออกกลางแล้วเนี่ยจะมีผู้ชมจำนวนน้อย บรรยากาศจะดู เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าประสบการณ์ในการจัดฟุตบอลโลกของกาตาร์ทำให้บรรยากาศของทัวร์นาเมนต์เนี่ยเป็นบรรยากาศที่น่าติดตามรับชมอย่างยิ่ง แฟนบอลหลายคนดูการถ่ายทอดสดก็คงเห็นบรรยากาศเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ว่ามันแตกต่าง มันไปกระตุ้นนะครับ มันไปกระตุ้นศักยภาพของนักเตะ ในหลายชาตินะครับทำให้การแข่งขันครั้งนี้มันสนุกทุกคู่นะครับ ใครที่ติดตามชมก็จะรู้ดีว่าโอ้โหเหมือนกับเราดูฟุตบอลโลกนะครับใน ในในลักษณะทีมจากเอเชียเล่นกันสุดมันนะครับ เล่นกันสนุกทุกคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่เสมอนะครับ หรือคู่ที่สามารถเอาชนะกันได้ ก็ต่างงัดแท็กติกนะครับ ใช้การเล่นในระดับที่ world class เลยนะครับ อย่างญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ ที่เราเห็นในแมตช์ที่ ลงทำการแข่งขันวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นฟุตบอลที่สวยงาม ฟุตบอลที่มีชั้นเชิงนะครับ และส่วนทีมที่มี ranking ต่ำกว่า ก็ต่างสู้กันอย่างเต็มที่เป็นที่สนุกสนานนะครับ ในการทำประตูและการเล่น ก็ดูแล้วรู้สึกว่า มันเป็นความจริงครับว่าถ้าเกิดองค์ประกอบต่างๆในการฝึกซ้อมนะครับ องค์ประกอบต่างๆในการจัด ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งสนามกรรมการ การมี วี เอ อาร์ สิ่งเหล่านี้มันจะกระตุ้นพัฒนาการของฟุตบอลขึ้นมาได้อย่างชัดเจนนะครับ มุมมองต่างๆ เช่นผมมานั่งพูดนะครับ ผมก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญการทางด้านฟุตบอลหรือว่าเป็นโค้ชอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าที่เรามองเราสามารถดูได้ ดูได้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรและทีมต่างๆเขาเล่นกันยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมก็ดูทุกคู่นะฮะก็อยากจะขอพูดถึงคู่หนึ่งนะครับ ระหว่าง ทีมมาเลเซียที่พ่ายแพ้ให้กับทีมจอร์แดนในคู่สุดท้ายในแมตช์หกทุ่มครึ่งนะครับ ก็เห็นสิ่งต่างๆที่ชัดเจนนะครับในการเปรียบเทียบในการเล่นเนื่องจากสนามนะครับที่มีความเรียบร้อยมุมกล้องต่างๆ บรรยากาศในสนามผู้คนดูเป็นจำนวนมากทำให้บรรยากาศต่างๆเนี่ยมันจะสร้างสีสันและทำให้นักเตะแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ เมื่อคืนนี้นะครับทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมาเลเซียเนี่ยได้ลงทำการแข่งขันกับทีมจอร์แดน ซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่นะครับ ทีมมาเลเซียของเราเนี่ยที่ผมใช้คำว่าของเราก็เป็นพื้นที่ เพื่อนบ้านของเรานะครับ ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่าเราก็ต้องเชียร์ทีมที่อยู่ใกล้เราแล้วครับ เพื่อนบ้านเรามาเลเซีย การเล่นของมาเลเซียเนี่ยนะครับ แผนการเล่นของทีมพันกรเนี่ยก็เหมือนกับ มันเหมือนกับเราเล่นอยู่ในย่านอาเซียนเราเลยนะครับ คือมันไม่มีความแตกต่าง แตกต่างจากอินโดนีเซียนะครับ แตกต่างจากอินโดนีเซียและเวียดนาม ทีมจากอาเซียนซึ่งซึ่งแข่งไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งอินโดนีเซียและเวียดนามเนี่ยปรับ speed ความเร็วนะครับ มาเลเซียก็มีความเร็วครับ แต่เทคนิคในการเล่นฟุตบอลเนี่ยในยุคนี้เนี่ยนอกจากจะมี speed แล้วนะครับ นอกจากจะมีทักษะความสามารถในการเล่น แต่วิธีการเล่นไอเดียนะครับ ในการเล่นเนี่ยสำคัญมาก ฟุตบอลยุค สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยที่ดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนการเปลี่ยนยุคในการวิธีคิดในการเล่นฟุตบอล ถ้าเกิดจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับที่สูงขึ้นจากพื้นที่ของตัวเองที่อยู่เนี่ย จะไปถึงระดับโลกได้เนี่ย เราเห็นตัวอย่างได้ชัดเจนอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ ทีม ranking ระดับสูงของเอเชียในระดับแนวหน้าของโลก ซึ่งฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วในสองทีมสามารถเอาชนะทีมระดับโลกได้แล้วนะครับ มันมีการเล่นที่ที่ที่เราคือตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นครั้งแรกๆที่เราเห็นการเล่นของ ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลี ซึ่งเขาพัฒนาไปในอีกระดับหนึ่งแล้ว ทำให้บรรดาผู้รู้นะครับในวงการฟุตบอลนะครับ ซึ่งผมก็ต้องเคารพ นะครับว่าจะเป็นกูรูเป็นโค้ชต่างๆที่เก่งเนี่ยยังไม่ได้บัญญัตินะครับนิยามสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา มันเป็นสิ่งใหม่จริงครับ ในความแตกต่างชั้นเชิงระดับบอลระดับ world class ของญี่ปุ่นและเกาหลีณวันนี้เนี่ยมันแตกต่างแตกต่างยังไงครับ ผมขอพูดในฐานะที่ผมไม่ได้อยู่ในวงการฟุตบอลแต่เราสามารถเห็นการถ่ายทอดสดที่มุมกล้องงดงามและบรรยากาศที่ทุกทีมแข่งขันได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียนะครับใช้การโยนโยนบอลจังหวะบอลในการเข้าทำแตกต่างจากเวียดนาม เวียดนามจะมีความเฉียบคม ซึ่งเขามีความเฉียบคมมานานแล้ว สังเกตเห็นว่าในหลายๆแมตช์ที่ไทยโดนเวียดนามทำประตูเมื่อในอดีตเมื่อปีสองปีที่แล้วเนี่ยเร็วครับเร็วมากเลย speed บอลเร็วมากและไม่พลาดด้วย จนจนน่าตกใจโอ้โหเวียดนามทำไมทำประตูได้เฉียบขาดขนาดนี้ นะครับคือเขาพัฒนาขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งในการโจมตี แต่สำหรับมาเลเซียเมื่อคืนนี้ ลูกลูกโยนเข้าไปหน้าประตูหรือว่าลูกที่เข้าทำแต่แต่ละลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกแทงบอล แทงบอลให้เพื่อนในการที่จะเข้าทำประตูเนี่ยยังเป็นรูปแบบเดิมครับ อ่านทางออกครับ เปรียบไปนะฮะถ้าท่าน นึกไม่ออกก็เหมือนกับเราเล่นกีตาร์เนี่ย นะครับคอร์ด A minor นะครับแล้วก็ลงไปคอร์ด D minor ขึ้นมาหาคอร์ด G แล้วก็ไปที่คอร์ด E นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆคอร์ดวน ซึ่งแน่นอนครับเป็นฟุตบอลคลาสสิก นะครับที่ผ่านมาผมบอกไปแล้วครับว่ายุคนี้ครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ฟุตบอลเปลี่ยนไปแล้วครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเปลี่ยนยังไงดูญี่ปุ่นกับเกาหลีครับ เวลาเขาเล่นเนี่ยเราจับทางเขาไม่ออกเลยว่าเขาจะแทงบอลไปแบบไหนนะครับเขาจะเล่น press ในลักษณะแบบไหน จับทางไม่ออกครับ เหมือนกับดนตรีนี่แหละฮะไม่ใช่คอร์ดวนแล้วครับจะเป็นคอร์ดลักษณะจาก D minor นะครับมาเป็น B flat หรือมาเป็น F sharp แล้ว คือคือไปอีกแบบหนึ่งแต่มันยังคงลักษณะของดนตรีที่แปลกใหม่ เหมือนการเปลี่ยนยุคครับ จากดนตรีประเภทสตริงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนยุคมาเป็น alternative นะครับจากร็อกธรรมดามาเป็น rock and roll จะเป็น speed metal หรือว่าจะเป็น thrash หรือว่าจะเป็นดนตรีอะไรก็ตามแต่ฮิปฮอปอะไรก็ตามแต่แต่มันมีรูปแบบของมันรูปแบบนั้นจะเป็นเฉพาะตัวของแต่ละชาติซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสร้างขึ้นมานานแล้วครับจากทีมชาติอังกฤษ นะฮะเป็นสไตล์ของทีมชาติอังกฤษ นะครับสไตล์ของเยอรมันก็อีกแบบหนึ่งเราจะเห็นชัดเจนว่าสไตล์แซมบ้าสไตล์บราซิลนะครับหรือสไตล์ของอาร์เจนตินาเขาจะมีแบบฉบับของเขาและจะจับทางกันยากมากในช่วงเริ่มแรกของการใช้สไตล์เหล่านี้หลังจากนั้นสไตล์ฟุตบอลเหล่านี้ก็จะเผยแพร่มาทางเอเชีย ทำให้วิธีการเล่นไอเดียการเล่นต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เอเชียเราตามหลังเข้ามาตลอด แต่วันนี้ครับ หลังจากที่นักเตะญี่ปุ่นนักเตะเกาหลี ได้เข้าไปค้าแข้งนะครับในลีกใหญ่ของยุโรปนะครับในลีกใหญ่ของยุโรปไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ อ่าไม่ว่าจะเป็นสกอตแลนด์หรือว่าไม่จะเป็น ชาติอื่นในอังกฤษในยุโรปหลายๆชาติเนี่ยทำให้นักเตะเหล่านี้เนี่ย นะครับมีการพัฒนาทางด้านไอเดียในการเล่น มาใช้นะครับมาบวกกับโค้ชที่มีความเข้าใจ คือระดับบอลถึงกันนะในการวางแผนเทคนิคต่างๆให้นักเตะที่ไปได้ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ย เขาไม่ได้ไปลอกเลียนแบบนะครับเขามาเล่นที่อังกฤษ มาเล่นที่ลิเวอร์พูลอย่างนี้ฮะไปเล่นที่ ท็อตแนมฮอสเปอร์อย่างนี้นะฮะเขาไม่ได้เลียนแบบครับแต่เขาไปเจอแล้วนะครับว่าเขาจะทำยังไงในการในการเป็นตัวผู้เล่นตัวหลักของทีมเหล่านี้แล้วเขาต้องมีดีไซน์ไอเดียในการออกแบบในการเล่นของเขาเพื่อที่จะเอาชนะใจผู้ชมและเอาชนะใจโค้ชในทีมของเขาให้เขาเป็นตัวผู้เล่นหลักของทีมเหล่านี้ได้ สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่พัฒนาการของนักเตะเหล่านี้เนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเอง เราจะเห็นได้ชัดในการเล่นนะครับของญี่ปุ่นกับการเล่นของเกาหลีเนี่ยแม้ว่าจะได้รับการตอบโต้นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยจากคู่แข่งร่วมเอเชียด้วยกันเนี่ยในการตอบโต้ที่เต็มที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยก็ไม่ตกใจนะครับ ใช้ประสบการณ์ของตัวผู้เล่นนะ บวกกับแท็กติกที่ทันกันของโค้ช นะครับโค้ชก็เข้าใจผู้เล่นผู้เล่นก็เข้าใจวิธีการเล่นของโค้ชแต่ เขามีไอเดียเขามีวิธีการเล่นที่แปลกใหม่ไปไม่ใช่คอร์ดวนนะครับไม่ใช่คอร์ดวน A minor D minor อีกแล้วครับ เขามีวิธีการเข้าทำ นะครับที่แปลกใหม่รวดเร็วเฉียบขาด ทั้งจังหวะ timing และ speed ทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยนี่คือระดับ world class ในยุคนี้ครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นเมื่อคืนนี้นะฮะ ในการแข่งขันของเพื่อนบ้านเราคือมาเลเซีย ใช้วิธีการเล่นแบบมาตรฐานคลาสสิกดั้งเดิมทุกเรื่องเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เกมในการโยน cross ball นะครับในการที่จะ แทงบอลในลักษณะที่เราคุ้นตาดี คือมันเป็นรูปแบบเดิมๆแน่นอนครับจอร์แดนจับทางได้จอร์แดนไปอีกในระดับหนึ่งแล้ว จอร์แดนไปอีกในระดับหนึ่งแล้วครับเขามีการเล่นที่เร็วรวดเร็วเฉียบขาด และคาดไม่ถึง เนี่ยเป็นสิ่งที่มันต้องมีนะฮะในบอลทุกยุคนี้ก็คือเร็วเฉียบขาดคาดไม่ถึง สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าไอเดียบอลนะครับสิ่งที่เห็นตรงนี้นะหมายความว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วครับในตัวนักเตะทุกคน นักเตะของเรามีไอเดียดีมากมีการเล่นที่แปลกใหม่ จะเห็นได้ว่าในยุคก่อนนะฮะในช่วงที่เจชนาธิปและก็ทีมดีมทีมนะครับในยุคของซิโก้ก็ตาม มีการเล่นแบบเข้าใจกันนะครับมีทักษะฟุตบอลหรือว่ามี ไอเดียในการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ นะครับ หลายๆคนบอกว่าเป็นบาซ่าของ เอเชียเลยในช่วงนั้นนะครับเล่นโอ้โหตื่นตาตื่นใจเดาทางไม่ออกครับ ลูกเล่นกับพื้นนะครับลูก ต่างๆเนี่ยเป็นลูกที่เราดูแล้วเรามีความ โอ้โหตื่นตาตื่นใจ นะครับในยุคก่อนนะครับเพราะว่านักเตะทุกคนกับโค้ชเนี่ยมีความเข้าใจกันนะครับมีการ พัฒนาในจุดนี้ที่เป็นตัวของตัวเองมากๆนี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของฟุตบอลไทยและทำไม หลายๆคนนะฮะจึงบอกว่าเย็นนี้เนี่ยสามทุ่มครึ่งเรามีโอกาส ชนะนะครับทีมคีร์กิสถานได้เพราะว่าความมั่นใจลึกๆและศักดิ์ศรีของทีมชาติไทยหรือว่าช้างศึกเนี่ยมีอยู่แล้วดั้งเดิมนะครับเพราะว่าแฟนบอลทุกคนที่เป็นแฟนบอลทีมชาติไทยก็รู้ดีครับ ว่าทีมชาติไทยเราไม่ธรรมดาหรอกครับหลายคนอาจจะมาดูในช่วงหลังนะฮะมาติดตามในช่วงหลังคิดว่าเออทำไมไม่ค่อยชนะทำไมแรงกิ้งต่างๆก็ตกลงมาแล้วก็ดูแล้วรู้สึกผิดหวังดูทีมชาติไทยแต่ความจริงแล้วนะครับ อย่างที่อิชิบอกนะครับว่าศักยภาพทีมชาติไทยนี่ไม่ธรรมดาหรอกความสามารถส่วนตัวของนักเตะไทยเนี่ยมีเปี่ยมล้นอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ได้ยกย่องเกินความเป็นจริงนะครับศักยภาพทีมชาติไทยดีนะครับเพียงแต่ว่าการฝึกซ้อมต่างๆเนี่ย อ่า mindset โดยรวมของทีมนะครับแล้วก็ บรรยากาศ ในการทำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยมันยังไม่ลงตัว ถ้าเกิดว่ามีมีโค้ชนะครับมีความละเอียดนะครับมีการวางแผนเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับว่าตัวผู้เล่นไทยเนี่ยมีศักยภาพยังไงเนี่ย มันจะสามารถเข็นศักยภาพเหล่านั้นออกมาได้ เหมือนกับธีราทรบุญมาทันได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับผู้สื่อข่าวในการแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ย มีความมั่นใจครับทุกคนจะสู้ อย่างเต็มร้อยเพื่อจุดมุ่งหมายในการผ่านเข้ารอบ สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นคำพูดจากธีราทรและเป็นคำสัญญาจากนักเตะทุกๆคนในทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะดูจะได้ดูแมตช์แรกในคืนนี้นะครับว่าจะออกมายังไง สำหรับทีมมาเลเซียที่แข่งเมื่อคืนนี้ก็อย่างที่ผมพูดแล้วครับไอเดียบอลสู้เต็มที่ครับแต่ไม่มีไอเดียใหม่ๆ นะครับจับทางได้ จับทางได้นะครับเรานั่งดูเรารู้เลยครับว่าถ้ามาแบบนี้เนี่ยมาเลเซียจะแทงบอลไปยังไง นะครับแล้วเวลาโยนบอลครอสบอลเข้ามาหน้าประตูเนี่ยนะครับจากทางด้าน ปีกหรือผู้เล่นทางด้าน กาบข้างเนี่ยครอสบอลเข้ามาเนี่ย มันเป็นลักษณะบอลที่มี speed ช้า นะครับมารอโหม่งมารอทำประตูลักษณะนั้นนะคู่แข่งอ่านทางออกหมดครับ มันเป็นฟุตบอลที่ ผมก็รู้สึก แปลกใจเหมือนกันว่า ทำไมมาเลเซียเล่นในรูปแบบแบบนี้หรือเขาใช้วิธีการเล่นในในลีกเขามาใช้ในในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ นะครับแล้วทำไมโค้ชเกาหลีถึงไม่ปรับเปลี่ยนตรงจุดนี้อันนี้ผมก็สงสัย นะครับแตกต่างจากอินโดนีเซียหรือว่าเวียดนามที่เราดูไปว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงในแท็กติกต่างๆมากมายเขามี speed เร็วขึ้นเขามีการ เล่นบอลในลักษณะที่แปลกใหม่ขึ้น ทำให้คู่แข่งจับทางลำบาก นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันกับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเราจับทางเขาไม่ถูกเลยครับว่าเขาจะมายังไงรู้ครับว่าเขาเล่นวิธีการแบบไหนแผนการเล่นแบบนี้เขาต้องตั้งรับหรือว่าบุกแบบไหนรู้ครับแต่วิธีการรายละเอียดในการเล่นของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ในระดับโลกแล้วครับจับทางไม่ออกเลย นะครับ ดังนั้นนะครับ ความมั่นใจเทคนิคการเล่นของผู้เล่นจึงมีความสำคัญมากและส่วนและส่วนที่ผมพูดถึงนี้เนี่ยผมมีความมั่นใจในตัวผู้เล่นของทีมชาติไทยว่ามีความสามารถพอ นะครับถ้าเราดูดีๆนะครับเราผมไม่ได้อวยทีมชาติไทยหรอก ผมยังคิดว่าตัวผู้เล่นทีมชาติไทยเนี่ยยังเหนือกว่าผู้เล่นในอาเซียน ทุกชาตินะครับแม้กระทั่งเวียดนาม ผมคิดว่าเวียดนามมีความเร็วก็จริง มีความดุดันความเร็วก็จริง แต่ทางด้านไอเดียหรือว่าด้านสมองทางด้านฟุตบอลเนี่ยผมคิดว่าทีมชาติไทยเราไม่แพ้ใคร และทีมชาติไทยเราเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่อยู่ในระดับเอเชียได้แฟนบอลทีมชาติไทยทุกคนรู้ดีครับ ที่รักทีมช้างศึกมานานเนี่ยดูกันมานานๆเนี่ยรู้ดีว่า ระดับฟุตบอลหรือว่านักระดับนักเตะของเราเนี่ย เราไม่ได้พ่ายแพ้ญี่ปุ่นหรือเกาหลีเลยเพียงแต่ว่า องค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างแวดล้อมนะครับทางการทำทีมชาติทางด้านความเข้าใจของโค้ชนะครับทางด้านบรรยากาศ บรรยากาศแรงจูงใจต่างๆในการที่จะทำเกมออกมาในลักษณะที่ ดึงศักยภาพนักเตะออกมาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนในชุดที่ชนาธิปกับบรรดาเพื่อนๆเล่นในสมัยโค้ชซิโก้เนี่ย มันไม่ออกมาสักทีนะฮะตรงนั้นนะฮะเป็นเป็นจุดที่ที่เราควรจะ ไปศึกษาว่านี่แหละครับเป็นจุดที่ทำให้นักเตะไทยแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ เราทิ้งห่างทีมในอาเซียนอย่างชัดเจนและเรามีโอกาสที่จะเอาชนะญี่ปุ่นได้เอาชนะเกาหลีได้เอาชนะซาอุดิอาระเบียได้ นะครับถ้าเกิดเราสามารถดึงศักยภาพนักเตะออกมาได้เต็มที่ บรรยากาศทัวร์นาเมนต์นี้เหมาะเหลือเกินครับอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นว่ากาตาร์จัดได้ดีเหลือเกิน นะครับแล้วบรรยากาศในทีมชาติไทยตอนนี้ถึงแม้จะขาดธีรศิลป์แดงดานะครับหรือชนาธิป นะครับที่ไม่ได้ร่วมทีมมาด้วยแต่ผมคิดว่านักเตะที่มีอยู่เนี่ย จะแข่งขันได้แบบสนุกเลยครับคืนนี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่น่าติดตามแมตช์หนึ่งนะครับในการแข่งขันของทีมชาติไทยและจะเป็นการ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคืนนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกลึกๆว่ามันต้องมีความเปลี่ยนแปลงในทีมชาติไทยแน่นอนเมื่อผลการแข่งขันคืนนี้ออกมา แมตช์นี้จึงเป็นแมตช์ที่ทุกคนพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับเย็นนี้เรามาติดตามคอยชมคอยเชียร์ นะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคีร์กิสถานในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ